เอาให้อาหารตูตาหน่อยลูก
กลัวมันงับโดนมือ
ไม่โดนหรอก
จับไปปลายแล้วกัน ตกใจ อยู่ไหนนี่
อ่ะ
อ๋อ กินเก่งมากค่ะตัวนี้ เครื่องสูบอาหารเวอร์ชันใหม่
เครื่องสูบอาหารเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาให้มันเรื่อยๆเลย ให้จนหมดกระเป๋าอ่ะ
อ๋อ
มันจะได้จำได้ เออ เออ สนใจเดตะ โธ่
มันสนใจอะไรคะ
สนใจลูกไก่ในกระเป๋าหนูแหละ
ตะ
ตะ
กินแซ่บเลยนะคุณน่ะ น่ารักมากค่ะ นี่ ไม่มีซะที่ไหนล่ะ หายไปไหนอ๋อ มันมากัดอะไรอยู่ใกล้มือพี่ขนาดนั้นน่ะ
เออ ตูตาไปกัดอะไรใกล้มือของขวัญล่ะ
หายไปไหนนี่
หมดยัง
หมดแล้วเกลี้ยงตับ กินคนเดียวเลยนะคุณตุตะ